กันด้วยนะวันนี้เราจะมาเล่น <coughs> เกมนี้ นี่ เข้าไปเลย ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนี่ เดี๋ยวห้อง อ๋อใช่คือ แป๊บนึง ออฟฟิศ จะเป็นอะไรอ่ะเดี๋ยวดูกัน อะไรวะ ที่ตามหานี่ไง หมอ ก็เล่นมาหลายครั้งแล้ว เกมนี้สนุกที่สนุกมากเลยชอบเล่น ไม่ได้หาคนอื่นเออแล้วให้เราไปซ่อนด้วย สี่สามสองหนึ่ง ศูนย์ออก ที่ลุงสำรวจดีไหม ไม่เกี่ยว จำได้ เจอหลายอย่างเลย อืม หายใจไม่ออกพันจมูก นั่นไงว่าแล้ว ไม่เกี่ยว อืมห้องนี้ ห้องนี้ไม่มีอะไร แป้นพิมพ์ โซฟา เราไม่ได้วางหรือเปล่าไม่มีนะ หัวใจหัวใจฮัช จะการฮัชกับไง นะ ไปซีห้อง ไปไหนกันหมดอ่ะไหน ต้นหินไม่มี ต้นไม้ดูแปลกๆ ไม่ใช่สักต้น อะไรวะ อยู่ไหน หาไม่ใช่เจออยู่ อยากติดนี่ไง ชิบ วิ่งเร็วเกิน ในห้องนี้ นั่นไง ได้ระเบิด อะไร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  เครื่องเย็บกระดาษ อ๋อ แม็กอยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยวหาแม็กก่อน นี่ไงนี่ไงนี่ไง แม็กเทปเกี่ยวไหมเกี่ยว อ้าว เครื่องเย็บกระดาษอยู่นั่นเหรอ เราไม่ใช่เจอดิ บ้าน เป็นอะไรมาดูกัน เฮ้ยเราไม่ได้ไปทีมอะไรซ่อนอีกแล้วอะทีมหาอีกแล้วอะ ไม่ชอบเลยทีมหาดิ ไม่ได้ออกไปเข้าไป แคมป์ ด่านแคมป์เหรอ อ้าว เหมือนกันเลย มีดินด้วย ดินเห็นเลย ดินดินดิน ดินดิน เอาไปสำรวจสำรวจ ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยตอนแรกตอนแรกที่ดูเนี่ย อืม ถ้ากว่ามีสิ่งของเพิ่มเข้ามารีบกดเลย ทำไรล่ะรามกจัง เฮ้ยเฮ้ยเอาหายไปต่อหน้าต่อตาชิบ วิ่งเร็ว นี่จำได้แล้วว่าไม่มี นี่ไงว่าแล้วไม่มี นี่ด้วยใหญ่เท่ายักษ์ จำได้ นี่ด้วยอยู่คู่กัน จะไป นี่ไงเจออีกแล้ว หินมาอยู่อะไรตรงนี้เอาไม่เกี่ยวมือหักเลย นี่ไงหิน หินโดนหักไปแล้ว ไม่มีแล้วจำได้ ไม่มีเหรอ จ้องย่องย่องจ้องจ้องมองมอง เฮ้ จ้องจ้องมองมองผิด เอาต้นเดียวก็พอแล้ว ต้นนี้ไม่ใช่ต้นนี้ใช่ถ้างั้นน่ะ ส้มราม นั่นไงนั่นไงอีกสองคนอีกสองคนนั่นคืออะไรนั่นคือนั่นคือ ลำโพง มีลำโพงด้วยเหรอ หยิบถุง ป่าไม่ถึง ลำโพง เทได้ อ้าวอุตส่าห์ปีนขึ้นมาไม่ใช่ นี่เลย อึด จึ๊บ จึ๊บไม่ใช่ เพราะมันลำโพงอันไหนอ่ะ อ๋อนี่ไง มีตัวอะไรอยู่ข้างล่างค่ะ ตัวเราบินได้ ร้านค้า เออเป็นอะไร มาดูกัน ขอให้เป็น คนซ่อน ได้ลูกหมีโอเคเอาลูกหมี ชอบ อย่าง ตบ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  มาดูกันว่าจะมีกี่ตัวหรือกี่ร้อยตัว ฮ่าฮ่าไปไม่ถึงหรอกว่าแกมันอ้วน เนียนเนียน เนียนเนียนเป็นตุ๊กตาลูกฉัน อย่ามาถึงตอนที่เขาเริ่มหานะโอ้ไม่ต้องแล้วสามหนึ่งสองเริ่ม โอ้โห มีตรงนี้ด้วย ผมนี่ทำไมไม่แอบในร้านโทรศัพท์ไม่ได้มีอะไรเลย อืม อืม น้องไปช่วยพวกนั้นมาเลย มันเล่นเกมแล้ว พวกหมูพวกหมูยา หมูที่บ้านเราหลอกหมู อืม มันพึ่งไม้ไปอันไกล ว้าว ว่าแล้วไม่น่ากระเด็นเลย ไม่น่าเล่นแทนเห็นไหมมันโดนต่อ ถึงหน้าผาอีกแล้วอ่ะ ก็ถ้างั้นเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไว้พักหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดี บ๊ายบาย กด subscribe ด้วย